นะครับ กองทัพเรือก็มอบหมายให้หน่วยเรือรักษาความตามลำน้ำโขงดำเนินการโดยประสานงานกับหน่วย
ผู้บัญชาการ ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตหนองคาย
มันมีแขกอยู่สามคน
ภาพที่สอง ภาพที่สาม
ก็คือ ใช้เรือขนเข้ามานะครับแล้วก็ทิ้งของไว้แล้วก็จะมีคนมารับ คณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับที่ให้ความเห็นชอบในมาตรการสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติด
นะครับ ซึ่ง อันนี้คือเป็นพื้นที่ปฏิบัติการนะครับ <coughs> ทำให้ได้มองเห็นในระยะสายตาในตอนนี้ได้นะครับ
ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ การดำเนินการจับกุม
ฉลองเขตฉลอง เขตฉลอง
อันเนี่ยมีแต่สีเขียวหมดเลย เหมือนพระคะแนนใช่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 
ผลไป
ได้อยู่ โดดเด่นมาก
คุณผมครับ
ครับเรียน
รูปที่สาม